ปีใหม่นี้มีโอกาสมาเมืองอุบลมาทานข้าวร้านจอนนี่แซบนะครับตั้งอยู่สะพานมูลเฮ้าเนี่ยครับผมเตรียมเนื้อ สดๆไว้ทานพี่น้องเฮ้าปีใหม่อันนี้ย่างลิ้นได้พี่น้องเนี่ยกล้องมาดูแพนดูแพนสวยๆนี่ย่างลิ้นเนื้อครับเดี๋ยวสิเอือบเอือบภาษาอุบลบ้านผมก็เอือบมักไว้รอพี่น้องมาฮอดจอนนี่แซบลาบขมต้มแซบอาหารไทยอีกเยอะแยะมากมายผัดเผ็ดกบผัดชาปลาคังปลาต้มยำปลาบึกนะครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักทั่วประเทศครับเดินทางปีใหม่นี้กลับสู่ภูมิลำเนาขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยเมาไม่ขับขับไม่โทรนะครับง่วงก็จอดนอนพักผ่อนตามจุดบริการนะครับมีโอกาสนะครับผ่านมาอุบลราชธานีมาทานข้าวที่ร้านจอนนี่แซบทั้งสองสาขาสาขาหนึ่งตั้งอยู่ริมสะพานมูลสาขาสองอยู่หลังเซ็นทรัล ตรงสนามกอล์ฟนะครับผมเตรียมเนื้อ สดๆไว้ทานพี่น้องเฮ้าปีใหม่อันนี้ย่างลิ้นได้พี่น้องเนี่ยกล้องมาดูแพนดูแพนสวยๆนี่ย่างลิ้นเนื้อครับเดี๋ยวสิเอือบเอือบภาษาอุบลบ้านผมก็เอือบมักไว้รอพี่น้องมาฮอดจอนนี่แซบลาบขมต้มแซบอาหารไทยอีกเยอะแยะมากมายผัดเผ็ดกบผัดชาปลาคังปลาต้มยำปลาบึกนะครับต้มสมปลาบึกแซ่บๆปลาบึกมูนที่ผมเอามาจากแม่น้ำมูลมาให้พี่น้องได้ทานส่วนพี่น้องเฮามักทางสายเนื้อนะครับนี่เนื้องัวกระโดนครับงัวกระโดนบ้านเฮาหอมนะครับ เดี๋ยวมัก สั่งได้เลย ย่างลิ้นนะครับท่านหรือย่างร่วมย่างเสือก้อยขมต้มแซ่บไก่ย่างปลาเผาส้มตำมีหลายเมนูครับมาปีใหม่นี้มีโอกาสมาเมืองอุบลมาทานข้าวร้านจอนนี่แซบนะครับตั้งอยู่สะพานมูลเฮ้าเนี่ยครับหรือเข้า Google Map ได้เลยพิมพ์จอนนี่แซบครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับกลับสู่มาตุภูมิภูมิลำเนาโดยปลอดภัยนะครับเด้อสำคัญที่สุดปีใหม่นี้แล้วกินเหล้าเมาห้ามจกตากันครับสวัสดีครับ